ขออนุญาตพี่น้องส่องสมประสงค์คนโก้ เอาอีกรอบครับพี่น้องเพราะว่า พี่น้องติดตามพี่น้องสิได้เลขเด้อบัดนี้ผมเห็นเลขเด้อพี่น้อง ผมเห็นเลขอันนี้สร้างกำลัง พากันขึ้นโครงสร้างครับ ข้าวเดียวครับ บ่กนบ่เอื้อนอาจบ่กนบ่เอื้อนเดี๋ยวมุ่งแน่นอนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องสมประสงค์คนโก้ครับ นี่ครับ นี่สันติครับ นี่ สันติมาซอยงาน พี่น้อง นี่พระประธานเขาก็ลงมาจากศาลาหลังไงเมื่อเช้านี้เพื่อเพิ่นสิเลือศาลาแล้วก็ เลยเอาพระประธานลงมาไว้ข้างล่างในบัดนี้ เฮ็ดหลังนี้แล้วก็สินิมนต์เพิ่นเข้าในศาลาหลังสำรองนี่ เป็นโรงฉันโรงทำกิจกรรมกิจวัตรต่างๆของพระเดชพระคุณท่านแล้วก็พ่อออกแม่ออก แล้วครับในช่วงรอศาลาหลังใหม่สิแล้วเสร็จก็สิใช้ประมาณอยู่หลายปีอยู่พี่น้อง นะครับเสาต้นหนึ่ง5,000เด้อผู้ใดจะจองมีคนถามมา ว่าเสาจอกต้น เสาแปด30ต้นต้นละ5,000ครับก็มีผู้มาจองหลายคนแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาทางวัดได้นะครับเด้อ มาวัดหรือติดต่อผู้นำหมู่บ้านก็ได้พี่น้อง เสร็จไปเสร็จมาย่างไปย่างมาเพิ่นคือสิให้เลข เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งเลขเด้อนะครับ นี่ องค์ข้างหลังนี่พระประธานในนี่องค์นี้ก็องค์เก่าแก่ครับ อันนี้พ่อสอเพิ่นเบิ่งได้พี่น้องนะเพิ่นสิพาเบิ่ง นี่พ่อสอตาพ่อสอ2542เดี๋ยวพี่น้องผมจะพาพี่น้องเบิ่งเลขเด้อ ผมเห็นเลขถูไปถูมาย่างไปย่างมา พี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดเบิ่งเด้ออยู่ข้อพญานาคพี่น้อง นี่คนอื่นคนมาเบิ่งแล้วคนจะพี่น้องเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็นเป็นตัวเลขตัวใดนี่หัวพญานาค นี่พญานาคได้ครับพี่น้องนี่องค์พระสาธุเด้อปู่ นะครับ พระคุณเจ้า หลวงพ่อผู้ลูกหลานนับถมนับถือนับสมรักษา ลูกหลานนับถือเรือหาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งได้อครับพี่น้องสาธุเด้อให้โชคให้หมานได้พี่น้องได้ทำบุญนำกัน นะครับพี่น้องได้ทำบุญนำกันพี่น้อง นะครับพี่น้องจุดแทนเพิ่นได้ครับพี่น้องนี่ พระองค์นี้สร้างมาโดนเติบแล้ว ผมจะพาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดีๆได้พี่น้องพี่น้องสิเห็นเป็นตัวใด พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเบิ่งได้เนี่ยครับ มีคนมาเบิ่งแล้วมีตะโพอาเก่า พี่น้องสิเห็นเป็นก็ผมว่ามันเลขตัวใดครับนี่ อยู่ข้อเพิ่นอยู่ข้อพญานาคเนี่ย นี่เป็นตัวบังเกิงเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้ออยู่ข้อเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ผมสิซูมไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง พี่น้องสิเห็นเป็นเลขตัวใดเบิ่งเอาเนี่ย เห็นเป็นเลขตัวใดเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ย พระองค์นี้สร้างมาโดนนะครับพระเก่าพระแก่ประจำวัดนะครับเพิ่นนิมนต์ลงมาจากเชียงศาลา เนี่ยเพิ่นมาถวายกับปีพ.ศ. 2521 21พี่น้อง นี่แผ่นเพิ่นจะออกมาลักษณะนี้นี่คือแผ่นเพิ่น สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับพี่น้องเบิ่งได้เดี๋ยวผมจะพี่น้องเบิ่งเลขเดี๋ยวที่นึงให้โชคให้มันนำกันครับ นี่วัดจะมา นะครับมีใบเสมาเพิ่น มีพญานาคหัวพญานาคครับคือติดกับแผ่นเลยเนี่ยหัวพญานาค นะครับเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่เนี่ย พี่น้องว่าเลขตัวใดเบิ่งเด้อเนี่ย ซูมให้เบิ่งไกลๆเด้อ เนี่ยซูมให้เบิ่งไกลๆ เห็นบ่พี่น้อง ผมเห็นเป็น30เด้อผู้ใดเห็นเป็นอย่างใดก็ซื้อเอา นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง แท่นเป็น นี่องค์เก่าองค์แก่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง สร้างพ.ศ. 52นะครับ สร้างพ.ศ. 52พระองค์เก่าครับพี่น้อง เสาศาลาหลังนี้ที่รื้อลงแล้วก็สิถมดิน ดินเขาแล้วก็สิ พอดินอยู่แล้วก็สิเป็นการ บ่มดินแล้วก็สิเทคานข้อดินเฮ็ดเสาต่อหม้อขึ้นมานะครับต้นละเพิ่นมาจองไว้แล้วก็หลายคนนะครับ ทำบุญนำกันคือว่า เสาต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ เนี่ยครับที่เฮ็ดขึ้นมาเสาต้นหนึ่งก็ประมาณอยู่ 5,000นะครับต่อต้น นะครับหรือผู้ใดสิโมทนาซื้อดินเขาวัดนำกัน รถละ600ครับดินเพิ่นสิซื้อดินเขามาหลายคนก็มาจองดินได้แล้ว นะครับซื้อดินเขาถมศาลาเนี่ยเพิ่นก็สิมาเลือแล้วศาลาหลังนี้ครับ ก็เลยได้สร้างศาลาหลังใหม่ทดแทนไว้พอสำรอง นะครับ เพื่อสำรองทดแทนหลังเก่าเพราะว่าสิได้ใช้อยู่หลายปีอยู่ศาลาหลังที่เฮ็ดใหม่ขึ้นมานี่อยู่ลานตากครับใส่ลานตากเขาเพราะว่าเวลาหน้าฝนมันค่อยบ่เจือน นะครับ เสา10ต้นเสา10 11 12 13 14ต้นพุ่นละ นะครับสร้างกำลังมาหากันลูกหลานผู้นำมาซอยกัน คนละไม้ละมือนะครับมื้ออื่นก็คงสิได้มุ่งศาลาหลังนี้สิเป็นเสียพระประธานเข้าไปไว้นะครับแล้วก็สิเฮ็ดเตียงฉัน เฮ็ดเตียงพร้อมนะครับเวลาแม่ออกมา ก็สิได้มาใช้ศาลาหลังสำรองตัวนี้นะครับประกอบพิธีฌาปนกิจงานบุญงานบวชงานหยังต่างๆก็สิใช้ศาลาหลังนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดอยาก ทำบุญนำกันก็ทำเด้อดินรถนึงก็ รถละ600ต่อรถนะครับ2เฮียน3เฮียน ก็ร่วมกันมานะครับออก200 300ก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับหรือว่าผู้ละรถซื้อดินถมนำกันเพราะว่าได้บุญได้กุศล นะครับถมพื้นที่เสียศาลาใหม่นำกันเพราะไม่จะมีการทำพิธีสวดยัดอัดอย่างดีพอละนะครับยกเสาเอกเสาโท ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อย่างดีเฮาก็จะได้บุญถมดินแล้วก็พี่น้องถมดินศาลาหาบ่ได้อยู่เด้ครับพี่น้องสร้างศาลา นะครับถมดินถมดอน ให้พี่น้องได้อยู่ซุ่มกินเย็นให้ร่ำให้รวยเงินไหลมาเทมานะครับฝากดินใส่วัดไว้เพื่อว่ากุศลทั้งครอบครัวกุศลทั้งลูกทั้งหลานกุศลทั้งพี่ทั้งน้องนะครับได้ถมดินศาลานะครับเฮาสิได้บุญได้กุศล นะครับอยู่ซุ่มกินเย็นท้องอิ่มท้องอยู่ตลอดเวลา หากินรายได้ก็สิขึ้นปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับถ้าสร้างศาลานำกันพี่น้อง นะครับพ่อแม่พี่น้องสิอยู่ จนกินเย็นหาจังใดก็ได้หาจังใดก็มีกันสร้างศาลาซื้อดินซื้อดอนเขาเพราะว่ากัน จองเสาศาลาใหญ่นำกันนี่ก็ ที่สิสร้างขึ้นใหม่ก็ถือว่าบุญกุศล ก็สิอุ้มสู้นุนทรงผู้ใดมากก็สิกราบเทวาก็สิเขียนชื่อติดเสาให้พร้อม ติดเสาศาลาให้พร้อมศาลานี่ครับนี่หลังเก่านะครับเพิ่นสิมารื้อแล้ว ผู้รับเหมาเพิ่นสิมารื้อเอาแล้วนะครับเขาเสียขึ้นประมาณเสาประมาณ30กว่าต้นหมดเลยพี่น้องก็มีคนมาจองหลายต้นแล้ว สิเขียนชื่อติดเสาให้สำหรับผู้จอง ครอบครัวนั่นจองต้นครอบครัว4-5ครอบครัวมาจองก็จะเขียนชื่อให้วัดทุกคนเขียนใส่เสาไว้ผู้ใดมากราบมาไหว้มาสวดมายัด พระเพิ่นทำวัดทำหยังมาทำบุญทำบอนทำหยังต่างๆเฮาก็สิได้กุศลเพิ่นก็ได้สวดได้ยัดให้เฮา นะครับเพิ่นสิได้สวดได้ยัดได้อัดให้เฮาเพราะว่า ถมดินก็ได้บุญ จองเสาก็ได้บุญมาเฮ็ดงานนำกันก็ได้บุญครับพี่น้องนะครับ อันนี้สร้าง อันนี้คุณสันตินะครับเพิ่นมาเพิ่นกำลังถูหาเลข เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าผมพอเลข นะครับแล้วสิพาสันติมาเบิ่ง
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสพอมีไหม
เห็นหลายคนเด้บ่มีผู้ปากได้อักก็เลยมาเบิ่งเด้อ ว่าเพิ่นสิเห็นคือกันกับผมบ่แต่ว่าผมเห็นแล้วล่ะนี่ศาลาหลังเก่า เพิ่นสร้างมาโดนแล้วล่ะครับเพิ่นมาถวายแต่พ.ศ. 52นี่พ.ศ. เพิ่น52นะครับนี่ผมจะพาพี่น้องเบิ่งอีกว่าเลขตัวนี้มันเป็นตัวใด พี่น้อง
30พอ
ฮะ
30ว่ะ
บักดัวเห็นคือเมืองบ่เนี่ยนี่ครับ นี่นะเลขตัวนี้ล่ะนี่คือเลขเด่นๆเลยครับเนี่ย เด่นๆเลยอยู่ข้อพญานาคเนี่ยเด่นๆเลย นี่ครับ3003ขึ้นซื้อขึ้นซื้อลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมึงเอาพี่น้อง
30ว่ะพอไหมแม่นครับ
แม่นปะ อ่ะนี่สร้างเพิ่นกุลีกุจอครับสร้างจิตอาสา นะครับเพิ่นซอยกัน นะครับพี่น้องนะครับนี่ผู้ซอยเพิ่นก็มานะครับ อ่ะทางนี้กับทาง ท่านอบต.บุญเลิศเพิ่นก็ไปเอาน้ำมาน้ำสจอดุลข้ามดิดได้10 แพ็คครับ อัดเอาตะพ้นข้ามดิดกับขอโทษหลายๆโอ้10 แพ็คครับ อบต.พี่น้องเพิ่น ไปเอามาจากท่านสจอัธพลข้ามดิด นะครับสจขวัญใจพี่น้องประชาชนคนชนบท นะครับนี่กำลังเข็นน้ำเพิ่นซอยน้ำบริจาคมาเพื่อสร้างศาลาซอยกัน นะครับเพิ่นก็ซอยเหลือวัด มาตลอดเลยล่ะนะครับ เอาบุญกฐินบางเรื่องเพิ่นก็ โมทนามานำ3,000นะครับก็ได้ซื้อสายฟืนสายไฟซื้อหยังมาเฮ็ดงานวัดบางหนึ่งนี่ก็โอ้คันบ่มีเพิ่นก็ตกไกลนะครับซื้อสายฟืนสายไฟซื้อหยังแลนสายไฟแต่บุญบางหนึ่งนี่ เพิ่นซอยเหลือมาตลอดขอบุญขอบคุณท่านสจ นะครับคนดังสจคนใหม่สจขวัญใจพี่น้องประชาชน
จะบอกตัวเงินเด้อ
<laughs> อันนี้ครับบ่เป็นซ่องประปาหรอกครับแต่ว่าซ่องหยังแน่นอนอยู่ในนี่เพิ่นฝากมาพร้อม บ่แกล้งดอกครับแต่ว่าอยู่ในนี่บ่น้อยดอกครับขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณเด้อทั้งคณะกรรมการผู้ซอย ทั้งหลวงพี่เพิ่นก็ขอบคุณขอบคุณท่านสจอ อัตพลข้ามดิด อัตพลข้ามดิดครับพี่น้อง สจ.อัตพลข้ามดิดนะ เพิ่นซอย
ขออนุญาตไปงัวกินน้ำ
อบต. สิไปงัวกินน้ำกันเด้อ เพราะว่า โอ้ เราก็ยากคือกัน บ่ธรรมดานี่ซอยกันอยู่ตั้งมื้อเช้านี่ครับ มื้ออื่นอีก มื้อฮืออีก บ่แล้วก็ต้องเอาให้แล้วนะครับ เพราะว่าซอยกันดี ขอบคุณ ขอบคุณท่าน สจ. มาจองนี่เด้อ มาจองจาก เดี๋ยวผมสิลงอันเลขบัญชีวัดไปให้ คันบ่สะดวกมา คันสะดวกมาก็มาติดต่อกับพระอาจารย์ประคอง แล้วก็ผู้ที่จองเสาก็ถามมาหลายคน ปกติไปต้นละ 5,000 ครับ ต้นละ 5,000 สวัสดินนี่รถละ 600 300 400 500 ครับ บริจาคได้ครับ ที่ถมดินเร็วๆ นี้นะครับ ถมดินพื้นศาลาหลังเพิ่นสิรื้อออกนี่แหละนะครับ ฝากไว้กับวัด ฝากไว้กับวา ฝากดิน ฝากดอน ฝากเสาไว้ เป็นอนุสรณ์ให้เฮาอยู่ซุ่มกินเย็นอยู่นะครับ เพิ่นมาทำกิจกรรม พระมาสวด มายัด เฮาก็สิได้ยิน เดี๋ยวเฮาสิได้ก้อง เทวบุตรเทวดาอยู่บนฟ้า เพิ่นก็สิได้เห็นชื่อเห็นเสียงเฮานะครับ ที่เฮามาสร้างไว้ สร้างเสาไว้ ถมดินไว้ เฮาก็สิหา มีข้าวมีน้ำ มีเงินมีคำ จกจั่งใดก็บ่เบิด เพราะว่าเฮาได้ฝากดินไว้กับพื้นศาลาแล้ว ฝากเสาไว้กับศาลาแล้วเด้อพี่น้องนะครับ เฮาสิอยู่ดีมีแฮงอยู่ซุ่มกินเย็น ฝากไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ บ่มีอีกเด้อครับ หลายหม่องหลายบ่อน ยากที่สิมีการสร้าง อันนี้ทุนก็บ่หลายดอก แต่ว่าจะเฮ็ดครับ เพราะว่าเป็นหยังจั่งมั่งนี่ครับ ปลวกมันกินเบิดแล้วครับ ทั้งใต้กับปลวกกินเบิดแล้ว นี่เสากับผุได้คำไปพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันท่วม สร้างมาแล้วไป 30 40 กว่าปีครับ ตั้งใต้เนี่ยหักเบิดครับ พุ้น มันเหลือแต่เหล็กนะครับ ปลวกก็กินเบิดแล้วทั้งใต้ บ่สร้างบ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันหลายปีแล้วครับ ปลวกมอดกินเบิดนะครับ น้ำท่วมพี้เด้อครับพี่น้อง พี้ น้ำท่วมเบิดเลยเนี่ย น้ำท่วมหลายปีแล้วต่อหลายปี ถมดินก็ถมพี้ละเม็ดหนึ่ง น้ำท่วมเบิดแล้วนะครับ เสาผุ นี่ครับ ปลวกกินเบิดแล้ว บายซื่อๆก็ขูลงเบิดแล้วนะครับ จำเป็นก็ต้องเฮ็ด นี่ครับ ทางด้านหลัง มันผุมันพังเบิดแล้ว มีแต่มอดกินปลวกกินเบิดแล้วพี่น้อง ก็ต้องรื้อลง เพราะว่าหลายปีแล้ว สิเฮ็ดให้แล้วหุ่นบักผมเนี่ยล่ะ คันบ่แล้วก็ลูกหลานเฮ็ดต่อนะครับ จั่งใดก็ต้องนับหนึ่งกันใหม่ เสาแตกเบิดแล้วพี่น้อง แตกเบิด สร้างมาหลายปี น้ำก็ท่วมนะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็เมตตาแหน่เด้อ เงินคำก็บ่มีหรอก แต่ว่าต้องเฮ็ด เฮ็ดหาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ขอจิตศรัทธาจากพี่น้อง เรียกก็เห็นแล้ว พี่น้องซื้อแล้วก็ถืกเด้อ ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อเอา เพิ่นว่า 30 เพิ่นได้เห็นก็ว่า 30 เด้อพี่น้องนะครับ เอาสำหรับจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ซุมงานสร้างซุมผู้ซอย ซุมหยังก็มาซอยกัน นี่พระอาจารย์ประคองเจ้าอาวาสผู้ซอย สร้างหนองสร้างหยัง ลูกหลานมาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสมประสงค์คนโก้ เดี๋ยวมีความคืบหน้าก็สิไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็สิไปลงยูทูบให้พี่น้องนะครับ ผู้ใดทำบุญก็พิมพ์รายชื่อรายนามมาโลดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมก็สิโชว์ขึ้นไป เพราะว่าคลิปนี้ผมก็สิลงยูทูบ ลงเพจสมประสงค์คนโก้ สิเห็นทั่วประเทศพี่น้องนะครับ เฮากินเฮาทาน เฮาพัฒนาสิเห็นทั่วประเทศเด้อ ผมเพราะว่าผมเห็นช่องยูทูบนะครับ รายชื่อรายนามแจ้งเข้ามาเลยครับ แจ้งเข้ามาตามนี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเฟซ ลงเน็ต ลงไลน์ แล้วก็ลงเพจ เรารักเธอม่วง แล้วก็ช่องสมประสงค์คนโก้ พอพ้น นี่ซื้อไว้เด้อ นะครับ ช่องสมประสงค์คนโก้นะครับพี่น้อง ผมจะลงเพจ <coughs> ให้พี่น้องกินมาทานนำกันนะครับ มันสมควรหรือว่ามันมอดกินเบิดแล้วศาลาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ติดตามก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องกินพี่น้องทาน ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ถืกหวยรวยเบอร์เด้อนะครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี